สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าสุดหล่อคันสีดำคันนี้เลยค่ะ มาโชว์ตัว แต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก่อนนะคะ อ่า มาจ้าตัวนี้นะคะเป็นตัว Next Gen Ranger ตัว Wildtrak นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะนะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวนี้มาดูกันค่ะว่าบุ้งอะค่ะ จะแต่งอะไรบ้างนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะที่เห็นเด่นชัดเลยจะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ ฟอนต์อักษรเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะทำสีดำนะคะ แล้วก็จะมีไฟสิวนะคะ ด้านบน สาม จุดค่ะ ตัวนี้นะคะคงกล้องเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนั่นเองค่ะ ทำงานคู่กันกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนั่นเองจ้า นะคะอ่ะไหนๆพาก้มด้านล่างแล้ว ตัวนี้นะคะมีห่วงรากจูงมาให้คุณลูกค้า สอง จุดนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เรามาต่อด้วยไฟค่ะนะคะ ไฟหน้าของเขาค่ะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะหารำแสงเอง ข้อดีของเขาคือไม่แยงตาคนอื่นนั่นเองจ้า นะคะ อันนี้คือข้อดี แล้วก็มีไฟ ซี แทม นะคะ วิ่งสว่างในตอนกลางวัน ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกของเราเป็น แอล อี ดี แล้วเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ มีซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ จากโรงงาน สาม นิ้วนั่นเองจ้า อ่า แล้วก็มาดูสุดหล่อเลยตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนล้อแม็กให้คุณลูกค้านะคะ ขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ ดูยางนะคะ ยางกับแม็กนี้สวยนะคะ อ่ะ อ๋อ ลืมแจ้งไปตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์เป็น Bi-Turbo เนอะ ให้แรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวจ้า นะ แล้วก็ตัวนี้นี่ค่ะ มีกล้องรอบคันมาให้นั่นเองจ้า นะคะ เสริมรอยอีกนิดคือทางด้านบนเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เราจะใส่คิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็เบ้ามือจับนั่นเองค่ะ ตัวนี้เบ้ารองมือนะคะ ป้องกันรอยเล็บให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยค่ะ นะคะ อาจ้า แล้วก็มาต่อด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัว Wildtrak ก็คือตัว Sport Bar นั่นเองค่ะ นะคะ เราครอบใส่ครอบฝาถังให้คุณลูกค้านะคะ เพิ่มเติม อ่ะ แม็กสวยไหมเอ่ย ที่สำคัญนะคะ เรามีที่เหยียบด้านท้ายรถนั่นเองจ้า ตัวนี้เวลาหยิบของอะไรอย่างนี้ค่ะ เหยียบด้านท้ายได้เลยนะคะ อ่า ไฟท้ายของเรานะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รมดำนั่นเองค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะที่เอามาโชว์เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ ก็เราจะมีกล้องหลังนะคะ มาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ ทำงานคู่กันกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พาดูรอบๆคันแล้ว แต่งแบบนี้พอถูกใจลูกค้าบ้างไหมคะ แล้วก็คุณลูกค้าคนไหนนะคะ อยากแต่งแบบไหนอะค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ บุ้งอะตามใจลูกค้าแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ บุ้งลาไปก่อนค่ะ กับเจ้าคันดำคันนี้นะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าคลิปหน้า บุ้งจะพาคันไหนมาโชว์ตัวอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับเจ้าคันดำสีดำเรียบหรูสุดหล่อคันนี้เลยจ้า สวัสดีนะคะ